โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวส่งแบบเครื่อง เดี๋ยวไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้ทีหนึ่งตอนจัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้ว พลาสติกต่างๆ พวกนี้แกะออกได้หมดเลยนะครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ ด้านหน้าทางร้านแกะออกไว้ให้แล้ว มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบไฟบ้านสายสีดำตัวนี้ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานแบตเตอรี่นะครับ เสียบให้ถูกสีถูกขั้วเนาะ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่แบตเตอรี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็คือทดแทนแบตเตอรี่นั่นแหละ อ่า แดงบวกตัวนี้ ไปเวลาแบตนะครับ คีบที่แบตอ่าแดงบวกดำลบ ห้ามสลับขั้วนะครับสำหรับแบตเตอรี่ใช้แบตสิบสองโวลต์ ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ สวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด เข้ามาขวามือเป็นระบบไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ ความแรงในการกวนนะครับ mark จุดสีแดงตัวนี้หมุนไม้ตรงกัน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ ตรงกลางปิดเคาะมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่แล้วครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ตัวนี้ห้ามล้างน้ำเนาะ ชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องนะครับ ยกล้างน้ำได้เลย หม้อก็ยกล้างเหมือนภาชนะทั่วไปครับ สกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย หม้อกับหัวแก๊สสแตนเลสใช้ฝอยเหล็กขัดได้ ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ หัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ เน้นเลยว่าแรงดันต่ำเท่านั้น แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาด แรงดันต่ำก็คือหน้าตาแบบนี้ อันนี้ถังเล็ก อันนี้ถังใหญ่ หน้าตาแบบนี้ครับ หัวเร่งแรงดันสูงห้ามใช้นะครับ อ่า มาดูช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เห็นไหมว่าเวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้นะครับ เปิดให้สุดก็คือแบบนี้ เราใช้งานปรับให้สุดก่อน แล้วก็ กด แล้วก็บิด ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ ความแรงไฟในการใช้นะครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้น ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ไฟตรงกลางไม่ออกอยู่แล้วนะครับ ออกเฉพาะวงนอก โอเคครับ